ว่าไอ้การศึกษามันบ่มีที่สิ้นสุดครับ ความรู้มันบ่มีที่สิ้นสุด เราต้องศึกษาไปเรื่อย อันใดเราเฮ็ดบ่เป็น นั่น อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นครับผม ผู้อื่นเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้ครับ นั่นแหละคติบ่าวดินมีส่ำนั้น สวัสดีครับผมพบกับผมครับช่องบ่าวดินอีสานตามฤดูกาล มื้อนี้บ่าวดินก็สิพาออกมาหาไอ้นี่ครับ มาไอ้ลองใช้กระดี่เหล็ก ตีปลาเบิ่งนะครับผมเพราะว่า มันไอ้เป็นความรู้ใหม่ครับที่บ่าวดินเบิ่งจาก YouTube มา เบิ่งจาก YouTube มาแล้วก็ คิดว่าไอ้ มันเป็นตาม่วนนะ เขาเจ้าตี ปกติบ่าวดินไอ้ตีแต่ปลาช่อนครับปลาช่อนปลาชะโด ปลาช่อนปลาชะโดคือว่า เป็นงานอดิเรกเลยครับผมมักตกปลามาแต่ใดแต่ว่าบัดทีนี้พอหาเขาคักบ่มีคนกินครับพี่น้อง บ่าวดินอยากลองงัดไอ้พวกเป็นแบบ ปลาใหญ่นะครับปลาค่าวปลาตองกายหมู่ไซส์สองไซส์สามนี่นะไซส์ห้าไซส์สิบนี่นะ เห็นเขาเจ้าตีโอ้เป็นตามันน่ะ คติของบ่าวดินนะครับผมต้องบอกก่อนเลยครับว่า เพิ่นเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้ครับถ้าเราบ่ลองเราบ่รู้ครับผม ความรู้บ่มีที่สิ้นสุดพี่น้อง ลุ้นกับบ่าวดินครับผมถึงหมายแล้วไปเดี๋ยวให้เบิ่งหมายเดี๋ยวผมหมาย คลองชีบ้านผมครับผมโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นปลาขึ้น เนี่ยครับผมหมาย ลุ้นไปบ่าวดินครับผม มีแต้มบ่เฮา บ่าวดินก็ต้องอธิบายก่อนนะครับผม ว่าไอ้ บ่าวดินบ่เคยศรัทธาครับกับเหยื่อกระดี่ เพราะว่าบ่ เคยได้กินนำแบบ ตีบ่เป็นพร้อมแหละ นี่เป็นครั้งแรกครับที่บ่าวดินไอ้ ไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็บัดทีนี้ เขาเจ้า ตีได้ไหมแล้วบัดทีนี้ได้ปลาค่าวได้ปลาตองกายได้ปลาหยังจั่งซี้นะ ส่วนตัวบ่าวดินบ่เคยได้ครับผม ก็เลยอยากหัดครับอยากลอง ต้องบอกก่อนนะครับผม ไม่เคยศรัทธา ในเหยื่อกระดี่เหล็ก จักเที่ย ไปหาหม่องลงพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตครับผมกับการ ล่าปลาค่าวปลากาย กับเหยื่อกระดี่ มา นี่ครับเนี่ย test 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 ถ้าได้นี่ ต้องศึกษาแบบจริงจังครับผม ถ้าได้นะ เทคนิคคือปล่อยจมเด้อเขาเจ้าว่า แล้วก็ลากหยุดลากหยุด ลากหยุด ถ้ามีแต้มจะได้ศึกษาแบบจริงจังครับผม อันนี้ครั้งแรกนะครับผม กับการตีกระดี่ เพราะว่าบ่เคยศรัทธาครับ ไม่เคยศรัทธาในกระดี่ เพราะว่าบ่เคยได้ ยืนยากครับผม ทางลงอ่ะ โอ้ยังสั้นอ่ะว้า ตัวน่ะมีครับผม แต่ว่าตกบ่เป็น แล้วสิได้บ่ ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกในชีวิตเลยครับผมเนี่ย บ่าวดินก็ต้องบอกก่อนนะครับผม ว่าเป็นครั้งแรกในการตกกระดี่กับการล่าแบบนี้ เพราะปกติบ่าวดินเอ่อเหยื่อปลอมบ่าวดินสิเป็นในพวกงานช่อนงานชะโดครับผม การล่าปลามื้อนี้ก็ครั้งแรกครับผม ถ้ามีแต้ม มีแต้มถือว่าเก่ง แล้วก็ได้ศึกษาแบบจริงจังครับ พี่น้องผู้ใดแนะนำได้ก็แนะนำนะครับผม ไอ้การตีกระดี่อะ บ่าวดินสิเป็นกระดี่มือใหม่ครับผม เพราะว่าบ่ศรัทธาแล้วบ่เคยได้ครับผม <laughs> ลุ้นไปนำกันครับ มีแต้มหนึ่งก็ถือว่าเก่งครับมื้อนี้ปลาหยังก็ตาม ใส่ได้ก็ตาม โอเคโอเคลุ้นไปครับผม ปลาขาวขึ้นดีดี แต่บ่กัดครับ หรือว่าบ่าวดินตกบ่เป็น ขึ้นคักขึ้นคักแล้วโตใหญ่พร้อม อย่างต่ำต้องมีไซส์สองไซส์สามครับผม เห็นตัวเลยเด้ เห็นตัวว่าเป็นตัวปลาขาวเลยเห็นบ่ มองก็ขึ้นทางนี้ก็ขึ้น ทางนี้ก็ขึ้นมองนี้ก็ขึ้น น่าจะเป็นว่างครับผม แต่ว่า <laughs> มันบ่กัดให้ <laughs> โอเคครับ โอเค มือใหม่ มือใหม่ อย่าว่ากันครับผม ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆครับผม ครับ กระดี่ ลองเปลี่ยนมั้งครับ ดอกนี้เป็นกระดี่อิหยังกระดี่จัดเต็ม โอ้ฮ้อนละ ว่ะเบิ่งมันขึ้นเบิ่งมันขึ้น โดนโดนปลาหยังงูเฮ้ย กินน่ะ กินครับกิน ปรากฏกินก็ดี มียิงแนวใส่ก็บ่มีวะเนี่ย เฮ้ย โดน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 ยังได้บัดเนี่ยสวยสวยสวยครั้งแรกในชีวิตครับผมกับเหยื่อกระดี่ กับปลาใต้น้ำเอ้ยอิหยังก็ปลาไอ้อิหยังก็ที่ว่ามันกินเลียบพื้นอะ แต่ว่าปลาขาวอยากงัดกับปลาขาวเนี่ยปลาขาวอย่างหลายอะหาวิธีไปกันแก้วแก้วแก้วเดี๋ยวค่อยไปศึกษาครับ วิธีการตกไอ้อิหยังก็ตกกระดี่ครั้งแรกในชีวิตครับผม นี่ ตัวแรกในชีวิตพร้อมกับเหยื่อกระดี่เนี่ย แก้ว นี่แหละ เดี๋ยวร้อยร้อยเชือกไว้ก่อนครับผม แต้มแรกแต้มแรก <laughs> ดีใจครับดีใจเพราะว่าบ่าวดินเป็นมือใหม่ครับผม มือใหม่ ในการใช้กระดี่ ต้องไปศึกษาอีกหลายครับผม ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดครับ มันอยู่ที่เราศึกษา โอ้สอนจังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินเก็บก่อนครับผม รุ่นไปกันเรื่อยๆครับมื้อนี้เขาเป้าหมายหลักบ่าวดินอยากงัดกับปลาขาวปลาขาวขึ้นโคตรหลายเลย แต่บ่ยอมเอากะบ่ยอมกินเหยื่อบ่รู้ว่ามันเป็นนำช่วงเวลาบ่ครับน่าจะเป็นนำช่วงเวลา แล้วก็โทรศัพท์ก็ถ่ายตลอดบ่ได้ครับผม มันเตือนแล้วไอ้เครื่องมันร้อนมันก็ตัดไปเลยจังซี่นะบ่าวดินสิพยายามให้โชว์ผลงานให้เบิ่งนะครับผมลุ้นไปนำกันครับ เก็บก่อนเก็บก่อนแต้มแรกมันบอน <laughs> เขาท่าเขาท่าโอ้โอ้ตายขั้นเบ็ดเลยสิหักโอ้ยาเก็บก่อนครับ เก็บก่อน ตัวแรกในชีวิตปลายังกระซ้ำครับผมเพราะมันเป็นตัวแรกแก้วแก้วแก้วพี่น้องต้องศึกษาแบบจริงจังครับผมบ่าวดินสั่งกะดีไว้แล้วสิบตัว โอเคโอเค อันนี้เป็นวิชาใหม่ครับผมบ่าวดินบ่าวดินบ่มีไอ้ความศรัทธาในกะดีอยู่แล้วครับผม สุดยอดได้งัดปลาขาวอีกตัวที่เป็นบุญหัวเลยเหรอแก้ว <laughs> มัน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 ช็อตก็บ่ค่อยได้พี่น้องเพราะจริงๆโทรศัพท์บ่าวดิน มันเอ่อเตือนครับมันความร้อนมันสูง มันถ่ายบ่ได้ครับผมโดน โดน โดนปลาหยังปลาหยังวะ โดน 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 แต้มสามพี่น้อง จากไม่ศรัทธาต้องศึกษาเพิ่ม โอ้ปลาหยังวะปลากดอีกแล้วครับผม กดแต้มสาม ไม่เคยศรัทธา เราต้องไปศึกษาเพิ่มครับผมเพราะจริงๆบ่าวดินเป็นมือใหม่บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดพี่น้องบ่าวดินเอ่อเบิ่งคลิปเพื่อนเบิ่งไอ้เขาเจ้าตกโอ้คือเป็นตามันนะดึงปลาตัวใหญ่ๆเนาะ โดนครับ โดน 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 แจ๋ว ไปวะ โอ้ย ปลากดอีกแล้ว แต้มสี่ <laughs> แจ๋ว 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 มันได้ลุ้น มันได้ลุ้น เพราะว่ามันเหลียวไปเห็นใต้น้ำ เฮาเหลียวไปเห็นใต้น้ำ ได้ลุ้นบักคักเลยอะ แจ๋ว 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 สี่แต้มครับผม แล้วครับ สี่แต้มครับผม มันๆ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิต งานนี้ต้องศึกษาเพิ่มครับผม บ่าวดินอยากงัดแต่ปลาค่าวแหละ ปลาค่าวนะที่มันเนาะ โอ้ย มันต้องเป็นของเราสักวันนะนะ บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดพี่น้อง ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดครับผม บ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นทุกอย่างมาแต่เกิดพร้อมครับ นี่เป็นความรู้ใหม่ของบ่าวดิน รู้สึกดีอะ เพราะว่าเฮาลอง <laughs> เฮาลองเฮ็ดครั้งแรก แล้วมันเป็นผลน่ะ เออ เฮ้ย เขาเจ้าก็สิตกง่ายยังว่าล่ะวะ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ เป้าหมายหลักคือปลาค่าวครับ ในชีวิตนี้ทันได้เคยได้ปลาค่าวเด้ ถ้าตีกระดี่ได้ปลาค่าวนี่คือสุดยอด ลุ้นไปบ่าวดินครับผม หาอยู่หากินไปนำกันครับ แจ๋ว ลุ้นกันไปครับผม บ่าวดินประสบความสำเร็จในการล่าปลาค่าวว่ามื้อนี้ แต่ว่าเฮาทันได้เก่งครับ เฮาอย่าไปซีเรียส เฮาทันได้เก่ง เดี๋ยวยามใดเฮาเก่งเฮาค่อยว่ากัน ตอนนี้ทันได้เก่งครับผม ได้ส่ำนี้มันสุดยอดแล้วเนี่ย หมายก็แม่น้ำชีครับผม แม่น้ำบ้านผมเนี่ย แม่น้ำชี ก่อนสิลงมา บ่าวดินได้จอดรถยืนเบิ่งก่อนครับ ว่าไอ้ เฮ้ย ว่าไอ้ปลามันขึ้นบ่ แต่ว่าปลาค่าวโคตรหลายอะ แต่ว่าบ่ได้โต <coughs> โดนครับโดน โดนโดนโดนไปวะ แก้ววะ แก้วแก้วแก้วปรากฏอีกแล้ว ปรากฏหน้าแรง <laughs> แต้มหาพี่น้อง แต้มห้าครับผมโอ้แต่แต่แต่เบ็ด เออเฮ้ย ตีก็ดีอะเขาท่าว่ะ มันม่วนหม่องที่ว่าไอ้ เฮาบ่รู้ครับ ว่าใต้น้ำมันคือหยังแล้วใต้น้ำมันมีหยังแหน่นั่นล่ะมันม่วนหม่องหั้น แต้มห้า เก็บก่อนโอ้ไปถอยพี่น้องผม มันสิค่ำครับ อย่างน้อยๆก็มีแต้มครับผม เดี๋ยวนะโอ้ตายขึ้นมาละ เดี๋ยวเบิ่งทางลง <laughs> ของแท้ว่าดินะครับ มองเห็นเลยว่าปลามันขึ้นบ่ขึ้น นะครับลงไปนี่นี่ขึ้นมานี่แหละ หาแต้มพี่น้องผม กับครั้งแรกครับผม ต้องเรียนรู้เพิ่มบ้างดินะเรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเงี้ย หาแต้ม กับครั้งแรกนี่ถือว่าเด็ดครับผม อันไหนอะกระดี่จัดเต็มอะเนี่ยเห็นปะ เราดิเพิ่งซื้อมาพร้อมเนี่ย แต่ว่าไอ้หมู่หนึ่งเพิ่งสั่งครับสั่งไปสิบตัวต้องไปไอ้ศึกษาเรียนรู้อีกครับโอ้โหขี้ตมเต็มขั้นเบ็ดเลยโอ้ โอเคโอเคบ้านนี้ก็ขอปิดคลิปครับผม เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันไหมพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปเมียนของพี่น้องผม ตากแดดทั้งหลายพวกขาวดำเหมือนเอารถ ไป ใจใจมากล้วนๆครับผม สวยงามสวยงาม ครั้งแรกกับการใส่กระดี่เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ